สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มีลูกค้านะครับ จากตำบลสามัคคีนะครับอำเภอเลิงนกทานะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ ก็ได้เข้ามาซื้อเครื่องนะครับ คูโบต้านะครับเป็นเครื่องคูโบต้า ZT 155 พัทนะครับ รุ่นไดสตาร์ทนะครับ ครับ นะครับ ก็เอาแต่กล่องให้นะครับ ลูกค้าก็มารับถึงหน้าร้านเลยนะครับ ลูกค้าก็อยู่ในเขตอำเภอเลิงด้วยกันเนี่ยนะครับ ร้านเราก็จะตั้งอยู่ที่อำเภอเลิงนกทานะครับ จังหวัดยโสธรนะครับ เครื่อง ZT นะครับ155พันรุ่นไดสตาร์ทนะครับ หรือสวิตช์กุญแจนะครับ ครับ ก็จะมีสวิตช์กุญแจนะครับ แล้วก็มีสายพ่วงกับแบตแถมมาให้แล้วนะครับ ติดอยู่ที่เครื่องนะครับ สินค้ามีรับประกัน3 ปีนะครับ จากทาง บริษัทสยามคูโบต้านะครับ นี่ครับ ต่อไปเดี๋ยวก็จะ ทำการเติมน้ำมันนะครับ แล้วก็เติมน้ำมันน้ำแล้วก็เติมน้ำมัน ดีเซล B7 ให้นะครับ หรือน้ำมันโซล่านะครับ ให้ลูกค้านะครับ ก็จะได้ลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ
แถมแบตด้วยป่ะเนี่ย
ไม่ครับแถมแต่ท่อสายครับ
แบตไม่แถมครับ
แบตแถมไม่ได้ลูกหนึ่ง2,800
นะครับ เครื่องแกะกล่องไม้นะครับ
ไอ้ตัวล็อกข้างหลัง ข้างหลังไอ้นั่นไอ้ไข่ทำหาย
ผงกันสนิมนะครับ ก็จะแถมมา กับเครื่องอยู่แล้วนะครับ ผงกันสนิม นี่ก็จะเป็นรูปโฉมใหม่ของคูโบต้านะครับ ตัว ZT นะครับ ถ้าเป็นรุ่น RT เขาเลิกผลิตแล้วนะครับ คูโบต้าก็จะเป็นรุ่นใหม่หมดนะครับ เป็นรุ่น ZT ก็จะหน้าตาแบบนี้นะครับ
ทั้งหมดรับประกันกี่ปี
3 ปีครับ
3 ปีครับ
ทั้งตรงทั้งใดทั้งหมด
ยกเว้นอุบัติเหตุนะ
เอาจะไปวิ่งไปไหนอ่ะมันอยู่ในสวน
อุบัติเหตุคือตกน้ำไง
มันไม่ตกมันอยู่บนแห้ง
ก็คือเวลาเราสูบน้ำไปอ่ะน้ำมันรั่วซึมมาจากปั๊มน่ะมันดีมันซ้อมันก็ ลงน้ำได้
โอ้ไอ้นี้มันเป็นแห้งแล้ว
ช่างก็อธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับ
<laughs> อันนั้น
ไม่ไรหรอก
ก็ถึงข่าวซวยไปเลยแล้วไม่ได้ขนาดนั้น
ไม่ไรหรอกเติมน้ำมันเบนซิน
อ๋อ
เออ
โอ้ยโคโบต้า
ถ้าแบบนั้นนะหัวฉีด3,000ไม่อยู่
บางคนก็เอา
ก็จะเติมน้ำมันเครื่องให้ลูกค้านะครับ
น้ำมาเติมหม้อน้ำ เอาน้ำมาเติมถังน้ำมัน
ก็จะเติม 3 ลิตรนะครับของคูโบต้านะครับ
เอาน้ำมันมาเติมหม้อน้ำ บางคนก็มี
รุ่นนี้เตรียมอะไรนะอีก10 ปีข้างหน้าหัวฉีด ลูกปั๊มถ้าเงิน6,000ไม่ต้องขี่มาก็จะมีเงิน6,000มันแพง หัวฉีดมันแพงมากครับลูกปั๊มอ่ะ มันเป็น direct injection มันมี
จะเติมในกรองอากาศเติมนิดเดียวนะครับ เติมกันฝุ่นนะครับ
มีสลัก รถไถบ้างไหม
ของรถแทรกเตอร์พวกผมไม่ได้ทำครับ
เหรอ
สลักขนาดไหนครับกี่นิ้วหนึ่งบ่
ไม่
ขึ้นล็อก
เป็นล็อกเป็นล็อก
ใหญ่ไหมครับ
ขึ้นล็อกอ๋อ แบบนี้ทางมาน่ะ
แต่ว่ามันจะเป็น
ขึ้นล็อกแบบที่ทางมาขึ้นล็อก แบบกลมๆพับนะเนี่ย
ได้ไหมฟิวได้ดูดิ
เติมน้ำมันเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวก็ จะเติม น้ำในหม้อน้ำต่อนะครับ เติมน้ำมันด้วยนะครับ
แหนน้ำมัน200 ลิตร
น้ำเต็มถังเลย น้ำเต็มถังนะ
เติมครึ่งถังครับ
มีที่วัดไหมมีที่ดูไหม
มีครับมีระดับน้ำมันอยู่ครับมีท่อครับ ท่อยางใสๆครับ
อยู่ตรงไหนไม่รู้
เดี๋ยวผมบอกอีกทีครับ
เราก็เต็มตลอดเลย
เต็มตลอด
อืม
อยู่กับ โรงกลั่นอยู่แล้ว ถ้าไม่ก็ดูหรอกจะไม่โค
มันมีถังเอาไว้เติมรถเลยเออ
มีถัง ใหญ่ใช่ไหมครับ ถังเหล็ก
ใช่
นะครับมันจะมีระดับตรงนี้ครับ
อ๋อตรงนี้
ใช่
ระดับน้ำมัน
น้ำมันคงไม่ขาดหรอกระดับเสียก็แล้ว
เดี๋ยวมันขาดเดี๋ยวก็ดูดน้ำเติมนี่แหละ
เออ
ไอ้ตรงนี้เขาเอาไว้ยึดน็อตมันมีแค่ในเครื่องใหญ่
ปลาแบตมีป่ะ
มี
แบตหน้าบ้าน
เราก็ตั้งแปลงไหนก็ได้
น้ำเติมแล้วหรอปะ
จำได้
เดี๋ยวเราต้องไปหาหน้าแปลนนะ
อันนี้แบตรองเครื่องนะครับไม่ได้แถมนะครับ
อืม
ใช้รองเครื่องให้ลูกค้านะครับ
ไปเขาอยู่ไหนล่ะ
แบตเตอรี่
เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ลากได้ลากได้ลากได้เดี๋ยวสามคนลากได้ ดันล้อสอง พยุงที่รถไป ดันล้อสองแล้วพยุงดันที่ล้อ ไม่หมดลมยางมี มาใช้ไปดูอยู่เลย แสดงว่าแบตขั้ว L เลยพวกกับ
ไอตัวสายลบเนี่ยครับ สายกาวตัวนี้เราย้ายได้นะครับ
ย้ายได้ย้ายติดตรงไหนก็ได้มันเป็นเหล็กกันนะ
เราไปติดโครงเหล็กตัวที่โครงปั๊มของเราก็ได้ แต่ขอให้ ขอให้ตัวนี้มันเชื่อมกันกับพวกโครงพวกอะไร
ฐานใช่ไหม
ใช่ใช่
แต่ถ้าใส่ไม้ไม่เชื่อมก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันสั้นไงเราย้ายไปติดตรงไหนก็ได้ครับใกล้ๆหม้อแบตเราครับ
ใช่
เราไม่จำเป็นต้อง เราไม่จำเป็นต้องไปซื้อขั้วไปซื้อสายใหม่ยาวๆนะครับ ย้ายไปติดตรงไหนก็ได้ เห็นไหมของรถยนต์เราเข้าไปติดคัสเซียข้างหน้าเห็นไหมครับใกล้ๆเอง
ไปก็จะ ต่อไปก็จะลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ
ไม่แยกน้ำมันเลย
ถ้าแบตเรามันแรงอ่ะ
ทำไมไม่แยกน้ำมันด้วยอ่ะ
ไม่เบรกไง ตรงนี้ถ้าไม่มีแบตไฟไม่ออกนะ
ว่า
ถ้าไม่มีแบตไฟไม่ออกนะ นะครับ ไฟจะดับ
อ๋อ
ไม่มีแบต
เรา ไฟออกตลอด
บาสออกแค่บาสถ่ายคลิป
ของใหม่ ก็นี่แหละ
ถ้าเราสูบน้ำเราเล็กประมาณนิดหน่อยก็ได้พวกนี้ ไม่จำเป็นต้องเร่งแรง
ครับรอบเดินเบานะครับ
แล้วดับสวิตช์ก็ดับอะไร
คันเร่งครับ
ดับคันเร่ง
ใช่ถ้ามาดับ
คันเร่งสตาร์ทได้อย่างเดียว
ก็ลองเครื่องเสร็จเรียบร้อยนะครับ
สตาร์ทอย่างเดียวครับ แต่ถ้ามาดับกุญแจไม่ดับนะ
แล้วก็จะเอาขึ้นหลังรถให้ลูกค้านะครับ
ต้องดับคันเร่งไม่ก็ยกวาล์ว ครับแต่ถ้าแบตเราดี เราสตาร์ท
ราคาเครื่องนะครับก็อยู่ที่ 59,500 บาทนะครับ
เราไม่ต้องยกวาล์วแต่ถ้าแบตเราไม่ดี แบตกำลังไฟไม่ถึงต้องยกวาล์วช่วยแล้วก็พอได้รอบก็ปล่อยวาล์ว
ตัวนี้ ทางร้านเราสามารถจะส่งให้ได้นะครับทางไปรษณีย์ เก็บเงินปลายทางนะครับ
แต่ถ้าไฟแรงเหมือนเมื่อกี้เนี่ยผมก็ไม่ต้องยกวาล์ว
อำเภอที่ลูกค้าอยู่นะครับ
แล้วอย่างนี้การสตาร์ทติดไหม
จำ
ก็นี่ก็ขอบพระคุณลูกค้ามากเลยนะครับ
ก็
จากตำบลสามัคคีนะครับ
ถ้าไฟมันแรงก็ติดครับ
อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธรนะครับ
ล้อได้อ่ะ
โอ้ได้
ตัวใหญ่
เบอร์โทรติดต่อทางร้านนะครับ
น่าจะติดครับน่าจะติด ครับ
เพราะลุงเต็มไม่ต้องเอาแบตไปไงว่าเอาพอนี้จับสตาร์ทแต่สตาร์ทอย่างเดียวไง
062-754-5665 นะครับ แล้วก็อีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ
แต่ตัวนี้ มันจะมีชาร์จในตัวอยู่ถ้าเรามีแบต
0869626161 นะครับ
ก็คือ